อ่ะนะครับอยู่ในผลงานชุดแรกนะครับคนหน้าแปลกนะครับ เดี๋ยวผมนำเสนอในผลงานชุดแรกอีกสักเพลงนะครับเป็นเพลงพื้นบ้านของภาคใต้นะครับน่ารู้จักกันนี้นะครับยาใจ ไข่หนุ่ยนะครับไข่หนุ่ยไข่หนุ่ยน่ารู้จักกันนี้ครับ
สายลมพัดแผ่วแววดนตรีเสียงปีเสียงโม นั่งลุงอุ้มโรงเอื้อนอ้อไปรอกับคาน ศิลปะท้องถิ่น ศิลปินดำฟานเคยชวนน้องช่วงลานทุกครั้งเที่ยวงานและนั่งกับน้อง แต่ว่ากำคืนนี้ไม่มีไม่เงาชุ่มยง เลือกไปเงานั่งโรงก้มหน้าทอแม่พอคอยวัง น้องเคยได้ยินยุพินปีกับไอ้ฟัง ก็ปีตีทางนกกันจังเล่นนั่งกับน้อง หัวใจกลางล่างน้องรองปลางบอกพี่ไอ้รอ จากแดนสตอบวยบินลับไม่กลับทักษิณ ทิ้งคนบ้านป่านั่งโนราน้องไม่ได้ยินเรามันชาวดินว่างเป็นดาวพี่บ่าวเศร้าใจ ตาหมดว่างแล้วแก้วตาพี่คนนี้ไม่ว่างไอ้ลบคืนบ้านนากลับแม่พอตันยังรอเรียกหา กลับเถิดยุพินคืนถิ่นบ้านเราเถิดนา อย่าลงเมืองฟ้ามาเป็นบุหา อย่าใจใคร หน่อย แต่ว่าค่ำคืนนี้ไม่มีไม่เงาชมยง เลือเพียงเงานั่งโรงก้มหน้าทอแม่พอคอยวัง น้องเคยได้ยินยุพินปีกับไอ้ฟัง ก็ปีตีทางนุกกันจังเล่นนั่งกับน้องหัวใจกลางล่างน้องรองปลางบอกพี่ไอ้รอ ช้างแดงสะตอบวยบินลับไม่กลับทักษิณ ทิ้งคนบ้านป่านั่งโนราน้องไม่ได้ยินเรามันชาวดินวังเป็นดาวพี่บ่าวเศร้าใจ ตาหมดวังแล้วแก้วตาพี่คนนี้ไม่ว่า ไอ้ลอบคืนบ้านนากลับแม่พอท่านยังรอเรียกหา กลับคืนยุพินคืนถิ่นบ้านเราเถิดนา อย่าลงเมืองฟ้ามาเป็นหมูหา อย่าใจใคร เลย
ครับผมพี่น้องครับอย่าใจไข่นุยได้ฟังกันสักทีเพราะมีพี่น้องพ่อกันมาตาม เอส เอ็ม เอส ได้อยู่บ่อย
ครับผมขอบคุณมากครับที่
ครับ อย่าใจไข่นุยคืออย่าใจไข่เอียดใช่ไหม
ไม่ใกล้หน่วยไม่ ใกล้
คือบ้านเราบ้านเรา
ไม่มา ครับ
เด็กบ้าๆเด็กๆก็เรียกไก่นุย
ใกล้หน่วยใกล้หน่วย
อ่าไก่นุยนะครับแต่ถ้าไปสุราษฎร์ไม่ได้เพราะลิงขึ้นเปล่า ไก่นุยนะครับคือว่าจะชายเรียกเด็กๆวัยรุ่นบ้านเรานะครับไก่นุยบ้านเรานะครับเพราะฉะนั้นนี่คือบทเพลงของวงกะละบังห้าในคุณคิดนะครับยังไม่ได้รู้จักพี่น้องมาเล่นกันเลยนะครับมือกีตาร์
ครับ ครับเมื่อกี้ท่าโซโล่นะครับพล
ครับผม
กันลาบงานะครับ
ครับจะชื่อเลยครับผม
นะครับ พลพลครับ
พลพลนะครับสวัสดีครับนะครับมือ
ครับพล นะครับ เบิกกระจันคุณผัดครับ
อ่า สวัสดีครับสวัสดีครับอยู่จังหวัดไหนครับนี่
ผมเมื่อ ปัตตลุง
อ๋อปัตตาลุงกันนะ
ครับคนปัตตลุงครับ
อ๋อปัตตาลุงตังโกนะครับมือกลองครับ
ครับเมื่อกลองกับก๊อบน้องก๊อบน้องก๊อบ
อ่าน้องก๊อฟนะครับผม
นะครับ
น้องก๊อฟไม่ใช่น้องคอปนะ
ก๊อบก๊อบ
อ๋อก๊อฟ
ก๊อบไม้ก๊อบไม้ครับ มือเบสครับมือ
นะครับ ได้อยู่ไหนกับน้องก๊อฟอยู่ไหน
น้องก๊อบอยู่สมุทรปราการครับ
อ๋อคนสมุทรปราการ
ครับ
นะครับคนใกล้ๆกรุงเทพนะครับนี่ครับพี่น้องครับคนใกล้ๆกรุงเทพหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ
ครับผม ครับ มือเบสครับปีเบิ้มครับนครศรีธรรมราชครับ
ครับผมสวัสดีครับคุณกรณ์นะครับผมมือคีย์บอร์ดครับ
ครับเมื่อกี้บอสมาไกลครับปากเนื้อครับพิษณุโลกครับ
ครับ อ๋อ อยู่พิษณุโลกครับผมสวัสดีครับเมืองเมืองช่องแคว
ครับผม
อ่าเมืองช่องแควนะครับเอาละครับพี่น้องครับนี่คือกัลปังห้าที่ได้รวมตัวรวมใจรวมมุงกันกี่ปีแล้วครับเป็นวงกัลปังห้า
ตั้งแต่ สังวาสร้อยสี่สิบเก้าครับผมกันละปะ
ต้องการเป็นสี่เก้าเลยนะครับสี่เก้ารวมตัวแล้วก็มีอัลบั้มอัลบั้มแรกคนหน้าแปลก
ครับผม ครับผม ก็ไปมั่งหยุดมั่งครับเดินลมมั่งลุกมั่งนะครับโซ่ๆกันมาครับ
ครับผม ธรรมดาของชีวิตลูกผู้ชายเจียเป็นต้องหลมมั่งลุกมั่งถ้าลุกตลอดเวลาไม่ได้นะ
ครับผม ไม่ได้ครับ
ฉี่ตาย ถ้าลุกโตแล้วเวลาต้องเวลนุ่งรุ่นนึง
ครับ
เอาละครับพี่น้องครับนี่พี่น้องก็เล่กันอยู่มากเด็กๆใจ คุณคิด และพี่น้องกัลปังห้าได้บรรเลงกันไปซ้ำซ้ำที่เพลงนะครับพี่น้องก็ส่งข้อความในเอสใน เอส เอ็ม เอส ใน เฟซบุ๊ก กันครับมาเลยพี่น้องทางบ้านเล่กันอยู่มากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้คุณคิดกัลปังห้าและพี่น้องนะครับได้ถ่ายทอดซึ่งทราบข่าววันนี้จะเล่นเพลงไม่ล่าสุดให้พี่น้องได้ฟังกันด้วย
ครับผม
ครับผมเพลงชื่อเพลงได้เลยนะเด็กๆใจ
เสียลักครับ
เสียลักนะครับแม่เสียลักเลย
มาโดตั้งปัสสาวะมาโดก็ โอ้เสียลักแล้วปราถาแล้ว
เออ ครับผมเสียลักแล้วคือคำว่าเสียลักมันก็คือเสียถา
เสียตาครับ
อ่าครับผมครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับบทเพลงเสียลักตอนนี้ทำไปถึงขั้นไหนแล้วครับ
จบแล้วครับยังรอแต่ไทย เอ็ม วี ครับ
อ๋อรอแต่ไทยมีนะ
ครับผม
นะครับผมมีคนที่มีทีมท่าอะไรยังไม่มีทีมเอาอยู่ก็รับอยู่นั่นเอกสี่รัง
อ๋อ
เอาละครับพี่น้องครับให้คุณคิดถ่ายทอดเสียลัก เป็นบทเพลงทิ้งท้ายสำหรับ ในส่วนของในนามของศิลปินกัลปังห้าแต่ว่าเดี๋ยวยังอยู่กันกับนันท์
กับผม
เรือใบในเพลงหน้า
กับผม
นะครับเพราะฉะนั้นให้คิดกัลปังห้าให้พี่น้องกัลปังห้าได้บรรเลงบทเพลงไม่ล่าสุดที่น่าจะรองกับซื้อในโทรทัศน์ที่นี่ที่เล็กนะ
กับผมกับผมเป็นที่ไหนครับ
ครับผม ครับผมพี่น้องครับพี่น้องชาวใต้ที่รวมมุงเล่ใต้ต้นตอเล่จีปะทะทีวีกันอยู่นะครับนี่คืองานไม่ล่าสุดของกัลปังห้าชื่อเพลงว่าเสียลักษณ์นะครับผมเรียนเชิญครับ
ก็ทุ่มเทให้เธอตั้งใจ ก็ทุ่มไปให้เธอคนเดียวรักเธอไม่เคยแลเลี้ยว เกี่ยวข้องกับสาวคนใด ก็มีเธอคนเดียวเท่านั้นที่ผูกพันรักกันยืนยาวสิ่งใดปรักใจน้องสาว สิ่งตั้มปีบ่าวได้ลงคอ ฟ้าที่มันเปลี่ยนสีแต่รักพี่ไม่มีเปลี่ยนไป แต่เมื่อน้องกลับกลายเปลี่ยนใจ ออกปีกลางสายก็สลายลงพลัน เสียลักแล้วเว้อเพื่อนเด้อกูเสียลักแล้วปลาดตาเขาแล้วเมื่อเธอสวมเข้าลอกลวง มารู้ความจริง ทุกสิ่งเป็นแค่ภาพลวงเมื่อเสือจำสวงได้แต่โอยอด ตั้งน้ำตา ฟ้ามีวันเปลี่ยนสีแต่รักพี่ไม่มีเปลี่ยนไป แต่เมื่อน้องกลับกลายเปลี่ยนใจ ออกปีกลางสาย ก็สลายลงพลัน เสียลักแล้วเว้อ เพื่อนเออกูเสียหลักแล้วปลาตาเขาแล้วเมื่อเธอสวมเข้าลอกลวง เมื่อรู้ความจริง ทุกสิ่งเป็นแค่ภาพลวง เมื่อเสือจำสวงได้แต่โอยหวน เสียหลักแล้วเว้ยเพื่อนเออกูเสียหลักแล้ว ปลาตาเขาแล้วเมื่อเธอสวมเข้าลอกลวง เมื่อรู้ความจริง ทุกสิ่งเป็นแค่ภาพลวง เมื่อเสือจำสวงได้แต่โอยหวน กับน้ำตา
สายลมพัด ใบไม้นั้นยังไว้เอง ใจคนเป็นเป็น เมียหรือจะไม่อ่อนไหว เธอทำดีหน่อย จิตใจก็คล้อยตามไป แต่ผลสุดท้ายไม่มีอะไร ให้เลือเลย เธอควงคนใหม่ แต่ทำไมยังไม่ทิ้งฉัน หลอกไปวันวัน หรือว่าไม่มีคำเฉลย ลืมคำคำเก่า ที่เรานั้นเคยเอื้อนเอ่ย รักกันจังเลยเพียงแค่คำที่เคยพูดจา พลัดลงดังพลอก เหมือนนกที่มันปีกหัก ล่นในลุ่มรัก แต่แล้วเธอก็จากลา หลอกฉันให้รัก แต่เธอหลบหลีกเรื่อยมา ใจฉันแทบบ้า เพราะว่ารักคนไล่ใจ สายลมพัด ใบไม้นั้นไม่หวนคืน เหมือนใจเธอเป็นอื่น จะให้ฉันนั้นคิดอย่างไร เพียงแค่ลมปานใจเธอนั้นก็อ่อนไหว หลอกกันทำไร ไป ให้ไกลจากฉันดีกว่า พลัดลงดังพลอก เหมือนนกที่มันปีกหัก ล่นในลุ่มรัง แต่แล้วเธอก็จางลา ลอกช่างให้รัก แต่เธอหลบหลีกเรื่อยมา ใจฉันแทบบ้า เพราะว่ารักคนไล่ใจ สายลมพัด ใบไม้นั้นไม่หวนคืน เหมือนใจเธอเป็นอื่น จะให้ฉันนั้นคิดอย่างไร เพียงแค่ลมผ่าน ใจเธอนั้นก็อ่อนไหว ลอกกันทำไร ไปให้ไกลจากฉันดีกว่า ลอกกันทำไร ไปให้ไกลจากฉันดีกว่า